เรื่องต่อไปครับเราจะมาติดตามฟังเรื่องของคุณอ้อมครับคุณอ้อมปัจจุบันนี้อายุ38ปีอายุอานามพอๆกับผมเลย คุณอ้อมบอกว่ามีเรื่องของมิติสยองจะมาเล่าให้ฟังครับเรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น ตอนนี้ติดต่อกับสายของคุณอ้อมได้เรียบร้อยครับเรามาติดตามฟัง อ๋อคุณอ้นไม่ใช่คุณอ้อมนะโอเคไม่เป็นไรครับคุณอ้นนะฮะตอนนี้คุณอ้นอยู่ในสายกับผมเรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณอ้น
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ผมเรียกชื่อผิดไปเป็นคุณอ้อม
อืมชื่ออ้อมชื่ออ้อมถูกแล้วครับผม
อ๋อตกลงชื่ออ้อมนะผมว่าพี่บัตรน่าจะมี
ใช่ครับ
ปัญหาในเรื่องของภาษาไทยแซวกันเล่นแซวกันเล่นนะฮะคุณอ้อมตอนนี้โทรมาจากแถวไหน
ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สมุทรปราการครับ
อยู่ที่สมุทรปราการนะครับสมุทรปราการตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง
ครับผม อืคืนนี้รู้สึกจะร้อนอบอ้าวนิดนึง
เมื่อวานนี้ฝนตกใช่ไหม
ใช่ครับผมตกตอนเช้ามืดหน่อยครับ
ครับแล้วตอนนี้อากาศร้อน
ใช่ครับผม
นะฮะเราก็ได้แต่ตั้งหน้าตั้งตารออย่างเดียวว่าเมื่อไหร่หนอมันจะหนาว
อื
<laughs> นะฮะ
ม
อ่ะ
มันคงไม่มีรอหรอกครับว่าเมื่อไหร่จะหนาว
นะครับคือมันอาจจะผ่านไปแล้วก็ได้หน้าหนาวอ่ะ
ใช่ครับผม
<laughs> ตอนนี้มันเข้าสู่หน้าร้อนแล้วก็เตรียมฝนแล้วนะฮะคุณอ้อมตอนนี้ฟัง
ฮะ
The Ghost Radio ผ่านช่องทางไหนครับ
ส่วนมากว่าผมจะโหลดมาไว้ฟังอะครับผมเพราะว่าผมใช่ครับผม
ฟังย้อนหลัง ทาง YouTube เนาะ
ครับผมครับ
มีหลาย channel เลยนะครับที่เอา The Ghost Radio นั้นไปลงฝากด้วยแล้วก็ขอบคุณทุก channel ด้วยนะครับ
ครับผม
มาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับคุณอ้อมตั้งชื่อเรื่องมาที่บอกว่าเป็นเรื่องของมิติสยอง เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ขอนแก่น
อืม ใช่ครับผม
เป็นยังไงครับมาเท้าความเรื่องนี้เริ่มต้น เหตุการณ์ทั้งหมดเป็นยังไงเชิญเลยฮะ
อืม อันนี้ผมขอเล่าเลยนะครับ
ได้ครับ
ก็คือ ผมไปเรียนที่อาชีวะแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ครับ
ระดับปวสครับ
อือฮึ
แล้วทีนี้ ผมจะ ไปอยู่ที่หอพัก
ครับ
ก็คือจะเล่าถึงหอพักก่อนหอพักนี้จะมีสองชั้น
อืม
ฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งละห้าห้อง
อือฮึ
ทั้งข้างบนทั้งข้างล่าง
ครับ
ก็คือ ผมเนี่ยจะอยู่ฝั่งติดถนนติดถนนก็คือว่าต้องเข้ามาในซอยอีกนะครับคือติดถนนกับหน้าหอเนี่ย
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีน้องคนหนึ่ง ก็น่าจะบอกชื่อได้น้องเขาผู้ชายเขาชื่อบี้
อืม ครับ
แล้วมีน้องผู้หญิงก็คือเป็นแฟนของบี้เนี่ย
อืม
เรื่องของเรื่องคือว่าก็นั่ง ก็คือผมจะเรียนภาคค่ำกันใช่ไหมครับก็คือกลางวันเนี่ยจะไปทำงานด้วย
ครับ ครับ
ไงครับ
อืม
แล้วก็ พอ วันนั้นก็คือเป็นวันอาทิตย์ก็คือ
ครับ
นั่งคุยกันตามภาษาเด็ก
อืม
หอพักอะไรเงี้ย
ฮะ
แล้ว น้องนิ่มอ่ะน้องนิ่มคือแฟนของน้องบี้เนี่ยเขาก็เดินมา
อืมอืม
แล้วเขาก็ ทรุดลงกับพื้นลงไปเลยครับที่นึกถึงภาพตึกนะครับตึกที่มันถล่มที่เขาวางระเบิดตึกอ่ะ
อืม อืม อืม
จะลงอย่างร่วงลงนั้นเลย
คือร่วงแบบร่วงลงไปแบบเหมือนพับฐานอย่างนั้นลงไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับผม
อ่าอ่าอ่า
ลงปุ๊บแล้วก็ ผมกับบี้เนี่ยที่นั่งคุย ก็วิ่งวิ่งเข้าไปแต่ว่าก็น้องเขาก็ร่วงไปกับพื้นนั่นแหละแล้ว
ครับ
ก็เลยแบบประคองเอายาดมอะไรมา
อืมอืม
เพื่อที่ก็ทำทุกอย่างให้น้องเขาฟื้นขึ้นมา
ครับ
ก็แต่ว่าพัก ก็คือน้องน้องเขาก็ไม่ฟื้นพักประมาณก็30 นาทีได้มั้งครับ
อืมอืม
คือน้องน้องเขาฟื้นขึ้นมาแล้วทีเนี้ย ก็คือนี่คือครั้งแรกนะฮะ
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยพอน้องนิ่มเขาฟื้นขึ้นมาเนี่ย น้องเขาก็มาเล่าให้ฟังว่า
อืม
ตอนที่น้องเขาเดินมาหาพวกผมเนี่ยคือน้องเขารู้ทุกอย่างแต่พอที่
ครับ อ่า
เขาวูบไปน่ะ
ครับ
เขาเรียกว่าจิตหรือเปล่าเขาเดินออกจากประตูหอฮะ
อืม
พอเดินออกจากประตูหอปุ๊บเนี่ย
ครับ
หน้าหอเนี่ยอยู่แต่อยู่ในบริเวณหอจะมีศาลพระภูมิอยู่นะครับ
อืม
แต่ว่าน้องเขาเนี่ยเดินออกไปหน้าหอแล้วก็ เดินเลี้ยวซ้ายไปซึ่งทางเลี้ยวซ้ายเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นทาง ลูกรังอะไรปกติก็คือหอผมจะเข้ามา ข้างในนิดนึงนะฮะจากถนนใหญ่
อืมอืม
แต่ว่าพอผ่านเดินออกจากหน้าหอปุ๊บเนี่ย
ครับ
พอเลี้ยวซ้ายไปปุ๊บ ไอ้ฝั่งความจริงแล้วฝั่งนั้นน่ะแต่ไม่มีบ้านคนไม่มีอะไรเลยนะฮะแต่มีป่าเป็นพงเป็นป่าเลย
อืม อืมอืม ครับ
น้องน้องเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็ไปเห็นบ้านหลังหนึ่ง
อืม
เป็นบ้านทรงไทย
ครับ
น้องน้องเขาก็ไม่รู้เขาก็ไม่รู้ยังไงก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะวัยกลางคน
อืมอืม
โบกมือเรียกเรียกเขาขึ้นไป
ครับ
เขาขึ้นไปปุ๊บ แล้วก็พอขึ้นไปที่บ้านเป็นบ้านทรงไทยเป็นยกพื้นสูงเลยครับ
อืม
แล้วพอขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ก็จะมีระเบียงเป็นชานบ้านเป็น ยกพื้นอีกนิดนึงครับพี่แจ็คนึกออกไหมฮะ
ครับครับ
ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งก็เขาก็ยืนตรงนั้นเขาบอกว่า มึงกูรอมึงมาตั้งนานแล้ว
อ่า
มึง รู้ไหมกูรอมึงนานแค่ไหนแล้ว
ครับ
แล้วพอในทางเดียวกันปุ๊บเนี่ย น้องนิ่มเนี่ยเขาหันหลังกลับมาปุ๊บ
อืม
เห็นแฟนเขาอะเห็นน้องบี้เนี่ย
ครับ
เดินมาหาแล้วก็มาเรียกนิ่มนิ่มนิ่ม
อืม
นิ่มนิ่มนิ่มอะไรเงี้ยแล้วน้องนิ่มเขาก็เดินลงมาจากบันไดปุ๊บแล้วก็
อืม
เดินไปกับบี้ครับ
ครับ
เดินไปกับบี้แล้วก็เดินไปเข้าหอ
อืม
แล้วก็ น้องนิ่มน่ะเขาก็ฟื้นขึ้นมา
อ่า
แต่ในระหว่างนั้นน่ะ อ๋อขอโทษทีนะครับคือว่า
อ่าอ่าอ่า
ข้ามนิดนึง
อ่า
คือระหว่างที่น้องนิ่มเนี่ยเขาเป็นลมเนี่ย
ครับ
คือบี้เนี่ย พวกผมก็ไม่รู้จะทำอะไรก็คือ ให้น้องบี้อ่ะไปจุดธูปที่ศาลพระภูมิครับ
อืม
ก็ ผมก็ไม่แน่ใจว่าในระหว่างนั้นหรือเปล่าที่ว่าน้องนิ่มอ่ะ เห็นบี้ไปเรียกที่บ้านหลังนั้นนะครับ
อืมอืมยังฟังแล้วมันยังสับสนอยู่โอเคเดี๋ยวค่อยถามกันเล่าไปก่อนอืมอืม
แล้วก็คือก็เรียกน้องนิ่มน้องนิ่มก็เขาก็ลงบันไดมาแล้ว
อืม
ก็พาสองคนเขาก็เดินมาด้วยกันแล้วกลับเข้ามาที่หอพัก
ครับ ครับ
ในความจริงเขาก็เห็นเป็นหอพักอ่ะ
อืม
แต่ว่าน้องบี้เนี่ยเขาก็คุยอยู่กับผมอ่ะที่หอพัก
อืม
แต่ว่า น้องนิ่มเนี่ยเขาพูดให้ฟังตอนที่เขาฟื้นครั้งแรกถูกไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วทีเนี้ยเขาก็เล่าพอเล่าให้ฟังเสร็จปุ๊บ เรื่องนี้ก็ผ่านไป
อืม
แล้วมีครั้งที่สองอีกครั้งที่สองนี้จะหนักเลย
ครับ อืมอืม
ครั้งที่สองเนี่ย น้องบี้เนี่ยเขาจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของหอพัก
ครับ
ของผมนี่จะอยู่ฝั่งหน้าผมก็ไปนั่งเล่นกับน้องบี้ก็คือเราก็คุยกันเรื่องเนี้ย
อ่า
พอทีนี้น้องนิ่มเนี่ยเขาก็ ไปนั่งคุยกับเพื่อนเพื่อนอะไรเขาพอเขามาเขาจะเข้าห้องเขาเนี่ย
อ่า
ซึ่งผมคุยกับบี้เนี่ยในห้อง
อ่า
แล้วน้องนิ่มเนี่ยเขามาถึงหน้าประตูห้องของเขาเขาก็ทรุดลงไปเหมือนเดิมเลย
อ่า อ่าเดี๋ยวนะตอนนี้ผมสับสนระหว่างนิ่มกับบี้อยู่
บี้คือเป็นผู้ชาย
เข้าใจรู้ตอนนั้นคือเราตัวของเราคุยกับบี้อยู่ส่วนนิ่มก็ไปคุยกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมแล้วเขากลับเข้ามาที่ห้องของเขาเอง
อ่า เขาก็จะกลับห้องเขาเอง
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นน่ะเราเห็นเขา
ใช่ครับผม
อ่า
เขาก็ทรุดลงเลย
คือ อ่าอ่าอ่า
พอเขาเข้าประตูห้องเขามาเนี่ยก็คือผมคุยกับบี้เนี่ยอยู่ในห้องของน้องบี้กับน้องนิ่มนี่แหละ
อ่าฮะ คือ
แต่ผมครับ
งงครับ
ก็คือ ในห้องก็คือห้องเนี้ยเป็นห้องของน้องบี้กับของน้องนิ่มนี่แหละเขาอยู่ด้วยกัน
อ่า อ่าโอเค อืม
แต่ว่าพอดีผมก็คุยเรื่องเนี้ยเรื่องเมื่อวานเนี้ยที่น้องนิ่มเขาเป็นอ่ะ
ครับ อ่า
ก็คุยกันเรื่องนี้ว่าทำไมน้องเขาเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
พอดีน้องนิ่มเขาก็เดินกลับมาปุ๊บแล้วเขาก็มา
อ๋อโอเค อืมอืมเข้าใจแล้วเมื่อกี้ที่ตัวคุณเล่าคือเหมือนกับว่าไปแยกกันแล้วเหมือนเราไปเห็นอาการเขาทรุดลงอะไรเงี้ยอ๋อโอเคคือห้องเนี้ยเรามานั่งคุยอยู่กับบี้
ครับ แล้วน้องนิ่ม ครับ ครับผม
นะฮะหลังจากคุยกันไม่ได้สักพักหนึ่งเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งน้องนิ่มกลับมาที่ห้อง
ใช่
พอเปิดประตูเข้ามาในห้องปุ๊บเขาก็ทรุดตัวลงเหมือนเดิม
ครับผม ทรุดตัวลงไปเลย
เล่าอย่างนี้เข้าใจง่ายกว่าอือฮึ
ก็คือประตูไม่ได้ปิดอะครับประตูห้องเขาไม่ได้ปิดแล้วพอน้องนิ่มเขาปุ๊บจะก้าวเข้ามาท
ครับ ครับ อืม
ี่ประตูปุ๊บก็ทรุดลงไปเลยเหมือนตึกถล่มเหมือนกันเหมือนเดิม
ครับ
แล้วทีเนี้ยน้องเขาไม่ได้สติเลย
อ๋อ
1 วัน
ครับ
แล้วทีเนี้ยมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่หอ
อืม
เขาบอกอุ้ยมันไม่ได้แล้วนะต้องพาหมอพาไปหา
อ๋อ
หมอหาอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็อุ้มน้องนิ่มก็ปฐมพยาบาลอะไรกันปกติครับ
ครับ ครับ
แต่ณไปตอนนั้นอ่ะผมไม่ได้ไปด้วย
อืม
แต่ว่า พอไม่นานอ่ะ
ครับ
ประมาณสักช่วงก่อน 5 โมงเย็น
อ่าฮะ
ก็พาน้องนิ่มกลับมาโดยที่ยังไม่ฟื้นนะครับ
คือกลับมาจากโรงพยาบาล
อันนี้ผมยังไม่พูดถึงโรงพยาบาลนะฮะ
แล้วยังไม่ได้พาแล้วกลับพากลับมาจากไหนอะฮะ
ยังไม่ ก็คือไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลยครับ
แล้วพากลับมาจากไหน
ก็คือว่าพาไปหา ไป สำนักอะไรเขาเรียกอะไร ก็คือไปหาหมอร่างทรงอะไรฮะ
อ๋อหมอที่ว่าก็ คือเมื่อกี้บอกหมอผมนึกถึงหมอรักษาคนไข้ไง
ก็คือผมบอกว่า
เพราะว่าเห็นน้องเป็นลม
ผม ยังไม่จาก ยังไม่พูดถึงหมอที่โรงพยาบาลนะครับก็คือประมาณเนี้ย
อ่า อ่าอ่า
แล้วทีเนี้ย พอพาน้องเขากลับมาเนี่ย
อ่า
แล้วทีนี้พี่นะพวกผมจะเรียกน้าเขาเลยบอกว่า
ครับ
ให้มาจุดธูปที่นี่อีกทีให้บี้อ่ะซึ่งเป็นแฟนของนิ่มเนี่ยจุดธูปที่หน้าหอ
อ่า อ่า ครับ
จุดธูป9 ดอก1 ชุดแล้วก็3
อืม
ดอก1 ชุด
ครับ
แล้ว เนาะช่วง นี่คือน้องนิ่มยังเป็นลมอยู่นะครับ
อือฮึ
แล้ว นี่แล้วก็น้องนิ่มเนี่ย
อืม
ก็คือพอเอาง่ายคือแบบประมาณสักที่เป็นลมเนี่ยเกือบวันหนึ่งอ่ะ
ครับ
พอน้องนิ่มพอจุดธูปเสร็จสักพักประมาณไม่ถึง10 นาทีครับน้องนิ่มฟื้นขึ้นมา
อ่า อืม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 
พอน้องนิ่มฟื้นขึ้นมาปุ๊บน้องนิ่มมาเล่าให้ฟังอีก
ครับ
ว่า น้องพอตอนที่น้องนิ่มเป็นลมไปเนี่ย
อือฮึ
ไม่รู้สึกตัวเนี่ยน้องนิ่มก็เดินออกไปจากหอปกติเลยเหมือนตอนแรกเลย
ครับ อ่า
เดินไปเหมือนใจลอยเดินวิวไปปุ๊บ
ครับ
เดินไปแล้วขึ้นไปบนบ้านนั้นอีกซึ่งมีผู้หญิงวัยกลางคนน่ะ
อืม อืม
ยืนรออยู่เหมือนเดิม
อ่าอ่า
มึงมานี่เลยมึงไม่ต้องไปไหนละจับน้องนิ่มล่ามโซ่ทั้งมือทั้งแขนทั้งขา
ครับอืมอืมอืม
จับล่ามโซ่ไว้ปุ๊บ มึงไม่ต้องทำงานบ้านเลย มึงทำงานทำอะไรให้หมดอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็จับล่ามโซ่กลัวน้องนิ่มเขาหลุดมาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วน้องนิ่มอ่ะ ก็ได้ยินเสียงของบี้
ครับ อืม
นิ่มนิ่มนิ่มอยู่ไหนนิ่มอยู่ไหน
อ่าเหมือนเรียกเหมือนเรียกอือฮึ
ซึ่งตอนนั้นน่ะ ใช่ครับ
อืม
ซึ่งตอนนั้นน่ะ นิ่มน่ะตัวนิ่มเองอ่ะมองไปเห็นบี้กำลังเดินพ้นหัวโค้งที่หอมา
ครับ
แล้ว แต่บี้เนี่ยไม่เห็นน้องนิ่มไม่เห็นบ้านหลังนั้นละ
อ่าอ่าอ่า
ไม่เหมือนตอนแรก
ครับ
แล้วก็ แต่พอสักพักนึงครับ มีผู้ชาย
อืม
คนหนึ่งวัยกลางคนเดินตามน้องบี้มา
ครับ
ใส่ชุดพราหมณ์ห่มขาวครับ
อ่าอ่า
เดินตามน้องบี้มาซึ่งเมื่อกี้ผมที่เล่าให้พี่บาทฟังครั้งแรกไม่ได้เล่าชุดนี้ผมลืมไป
อ่า อ่า
ก็เดินตามน้องบี้มาปุ๊บแล้วก็ มาแนะบอกให้น้องบี้ขึ้นไปตรงนี้เดินแบบนี้
ครับ
ซึ่งคนที่ใส่ชุดพราหมณ์อ่ะไม่ได้เดินตามไปตรงนั้นยืนรออยู่ข้างหน้า
อืมอืมคือชี้ทางบอกให้ไปตามทางที่เขาบอก
ครับผม
อืม
แล้วก็น้องบี้เนี่ย ก็เดินก็พอเข้าไปปุ๊บพอข้ามเหมือนข้ามรั้วครับผม
อ่าอ่า
ก็ไปเห็นก็เห็นบ้านเลยก็เจอบ้านเลยซึ่ง
อ่า
ก็เจอกับน้องนิ่มละน้องนิ่มก็เห็นบี้ละบี้ก็เห็นน้องนิ่มละ
ครับ อืมอืม อ่า
บี้ก็เดินขึ้นไปข้างบน
ครับ
แล้วก็เอามือไปแตะที่โซ่ก็หลุดปั๊บเลย
อ่า อ่า
หลุดปั๊บทั้งมือทั้งแขนเลยฮะ
ครับ
ทั้งที่ว่าก็ล่ามไว้แบบ ล่ามโซ่ตรวนอะไรไว้ล็อกไว้อย่างดีอะไร
อ่า อ่า อ่าอ่า
ปุ๊บแล้วก็พาน้องนิ่มลงมาจากบ้าน
ครับ
แล้วก็บอกยายคนนั้นว่า ต่อไปไม่ต้องอะไรกันอีกแล้วนะ
อืม
ต่อไปก็ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับพวกผมไม่ต้องมายุ่งอะไรกับแฟนผมแล้ว
ครับ
ต่อไปมีอะไรผมจะ ไม่เนื้อนะอะไรประมาณนี้ครับผมก็
อืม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 
ครับเราก็พาน้องนิ่มเดินลงมา
ครับ
แล้วก็เดินไปพร้อมกับ ชุดพราหมณ์ครับ
อ่า
พอเดินเข้าไปปุ๊บพ้นโค้งปุ๊บก็เดิน เข้าไปที่หอปุ๊บ น้องนิ่มเขาก็ฟื้นขึ้นมาเลย
ก็ฟื้นขึ้นมาอืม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 นี่คือทั้งหมดเหตุการณ์เลยเมื่อกี้ที่คุณ
ใช่
เล่ามาเมื่อสักครู่นี้คือเป็นเหตุการณ์ที่น้องนิ่มเขาเล่าให้ฟังถูกไหมฮะว่าเขาเจออะไรบ้างเหมือนกับเป็นมิติคู่ขนานกันตอนที่เขาสลบไปแล้วเขาเห็นอะไรบ้าง
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับ
อันเนี้ยคือผมพอเข้าใจแล้วว่าตัวของเราทำไมเล่าถึงงงๆเพราะว่าเราไม่ได้เห็นเหตุการณ์เองเป็นการรับเรื่องต่อมาจากน้องนิ่มอีกทีหนึ่ง
ไม่ครับคือผม
และ
อยู่ในเหตุการณ์นั่นแหละฮะแต่ว่ารับเรื่องต่อ
ไม่หมายถึงว่าในส่วนของมิติที่น้องเขาไปเจออะไรพวกนี้มาเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แน่นอนเราฟังเขามาอีกทีนึง
ใช่ครับ ครับ
ผมเข้าใจถูกแล้วล่ะโอเค
ครับผม
อ่าต่อเลยฮะ
แล้วก็ พอน้องนิ่มฟื้นปุ๊บน้องนิ่มก็มาเล่าเท้าความให้ฟังว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้อย่างนี้
อืม ครับ
ครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็น้องก็ เวลามันหยุดวันอาทิตย์อะไรน้องก็ไปทำบุญอะไรก็หายไปนะฮะ
อืม ฮะ
ก็ไม่มีอะไรเลย
ครับ
จนเราเรียน จบกันแล้วก็แยกย้าย
อืม
กันมาผมก็ไม่ได้ติดต่อน้องเขาอีกเลย
ครับโอ้แล้วสรุปแล้วฮะเหตุการณ์ทั้งหมดที่เล่ามาฮะ มันคืออะไร บ้านที่ว่านั้น เป็นใครอะไรยังไงทำไมเขาถึงต้องการตัวน้องนิ่ม
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันน้องนิ่มเขาไม่ได้พูดถึงว่าทำไมต้องการตัวเขาเพียงแต่บอกว่า
อืม
กูรอมึงมานานแล้วนะ
อืม
กูรอมึงมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
ครับครับ คือเรื่องไม่มีอะไรคุณผู้ฟังมีหลายท่านส่งข้อความมาบอกว่าค่อนข้างงงไหมอันนี้ไม่เป็นไรผมพอจับใจความเรื่องได้ละคือเรื่องของเรื่องเนี่ยตัว ของคนที่เล่าอยู่นะตอนนี้นะพี่บัตรนะเดี๋ยวขอข้อมูลเรื่องเมื่อสักครู่นี้หน่อยส่งมาข้อมูลเรื่อง ฮะ ตัวของคุณอ้อมนะครับที่เล่าอยู่ณตอนนี้เนี่ยคือเขาอยู่ในเหตุการณ์นะครับคู่แฟนคู่หนึ่งที่เหมือนกับตัวของผู้หญิงเนี่ยน้องผู้หญิงเขามีปัญหาอันนี้ผมเข้าใจความหมายถูกใช่ไหมถ้าผมเล่าอันไหนผิดนี้ทวงได้เลยนะครับปรากฏว่า
ครับ ครับ
แฟนคู่นี้ก็จะมีคุณบี้กับนิ่มเขาเป็นแฟนกันนะครับแต่น้องนิ่มเนี่ยวันดีคืนดีเขาเกิดอยู่ดีๆมีอาการแปลกๆนะครับไม่รู้เพราะด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ดีๆเดินเดินอยู่แล้วก็เหมือนเป็นลมฟุบลงไป
ครับ
นะฮะไม่ได้สติ แล้วก็หลังจากฟื้นขึ้นมานะครับเขาก็เล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เหมือนเขาไปอยู่ในความฝันในภวังค์เนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังว่าเนี่ยเขาไปเจอ เขาเดินหลงไปที่บ้านหลังนึงแล้วก็ไปเจอยายคนนึงเหมือนรอเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นถึง2ครั้ง2คราว ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นะแต่ทั้งหมดเลยเนี่ยผมต้องถามอย่างนี้ก่อนว่าเฮ้ยคุณอ้อมคนเป็นลมทั้งคนคนสลบไปทั้งวันทั้งคนทำไมถึงไม่พาไปหาหมอก่อน
ผมก็ ก็คือผมก็ไม่เข้าใจคือว่า
อืม
น้าที่คนดูแลหอครับคือเขา
ครับ
แบบเขารู้เรื่องครั้งแรกแล้วฮะ
อืม
เขาก็เลย มันไม่ใช่แล้วนะ ไม่ใช่แบบ ไอ้เรื่อง ยังไงอ่ะ
ไม่ครั้งแรกคนที่เป็นลมไปนานๆอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ใช่เรื่อง
เฮ้ย ปฐมพยาบาลยังไงก็ไม่ฟื้นเนี่ย ผมว่ามันเรื่องใหญ่นะสำหรับผมอ่ะโอ้โหมันต้องถึงโรงหมอโรงพยาบาลแล้วอ่ะ
คือครั้งแรกก็คือมีแต่พวกเรามีแต่เด็กอะฮะ
อืมอืม
แล้วก็รถอะไรก็ไม่มีแต่ว่าก็คือใช้เวลาไม่เยอะเท่าไหร่ที่น้องนิ่มฟื้นมา
ครับ ประมาณกี่นาทีครั้งแรกเลย
ประมาณ20 นาทีได้มั้งครับ
20 นาทีสลบไปอย่างนั้น20
ครับ
นาที
ครับผม
โหนานกันนะ
นานนานอยู่ครับก็คือปฐมพยาบาล
โอ้นานนะนานนะ
ทั้ง ทั้ง
ครับ
ยาดมอะไรก็
อืม
แบบ แบบเต็มที่ครับก็
เออ
ทุกอย่างแต่ว่าคงแต่ว่าไม่มีแบบปั๊มหัวใจอะไรไม่มีนะครับ
เออเออเออ
ก็คือแบบช่วยตอนที่แบบเด็กๆก็คือเรียนปวสครับ
ครับแต่ยังไงก็ไม่ฟื้นจนมาฟื้นอีกทีหนึ่งคือ20นาทีให้หลังแล้วก็มาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่ไปเจอมาให้ฟัง
อ่า ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ครั้งที่สองก็เป็นอีก
เป็นอีกฮะ
นะฮะแต่หลังจากนั้นพอไปจุดธูป9ดอกกลางแจ้งอะไรเรียบร้อยคือเหตุการณ์ก็คลี่คลายลง
จุดธูปที่ศาลพระภูมิที่หน้าหอครับ
เออ ครับ เท่ากับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นปริศนาว่าตกลงแล้วที่น้องนิ่มเขามีอาการแบบนี้เนี่ยเขาเจออะไรอยู่แล้วใครที่กำลังต้องการตัวเขาอยู่มันก็ไม่มีคำตอบเรื่องนี้มาเป็นปริศนาไป
แล้วก็ ครับ เป็นปริศนาไปน้องนิ่มเขาก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกัน
เออเออ ครับครับ
ว่าทำไมเขาถึงรอเพราะอะไรไปตั้งแต่ภพภูมิไหนก็ไม่ทราบอะครับ
อืม อืม
ก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันฟังแล้วขนลุกเหมือนกันตอนที่ผมอยู่ก็ขนลุกมาก
เออ ครับ ถ้าอยู่ในเหตุการณ์มันก็ต้องมีความ พะวงมีความขนลุกหน่อยเฮ้ยแล้วครั้งที่สองเนี่ยสลบนานด้วยทั้งวันเลยนะฮะ
นานครับผมนานนานนาน
แล้วที่บอกว่าไปหาหมอก็คือร่างทรง
ครับผม
นะฮะร่างทรงที่ว่านี้เนี่ย น่าจะเป็นคนเดียวกับที่เป็นคนใส่ชุดพราหมณ์ที่เขามาช่วยบี้ให้ชี้ทางไปหานิ่มถูกไหมฮะ
อืมอันนี้ผมขอตอบว่าผมไม่แน่ใจนะครับ
อืมอืมอืม
ก็คือแต่ว่าก็คือว่าพอกลับมาจากหาร่างทรงเนี่ยก็คือน้องบี้เนี่ย
ครับ
คือน้าเขาบอกว่า ร่างทรงเขาให้แนะเขาแนะนำมาให้มาจุดธูปที่หออีกที
อืมอืมอืม
ธูป3 ดอกกับ9 ดอกไปนะ
ครับ แต่ตอนที่ไปหาร่างทรงร่างทรงก็ไม่สามารถทำให้ฟื้นได้นะตอนนั้นเหมือนกัน
ไม่สามารถทำให้ฟื้นนะเพราะว่าเขาบอกว่าเขา
อื ม
ไม่ช่วยไม่ได้แล้วเนี่ยคือต้องให้ แฟนเขาอะแบบ
ครับ
จุดธูปที่หน้าศาล
อืม
ขออาศัยขออาศัยแบบ
เข้าใจละ
เจ้าที่เจ้าทางที่หอครับผม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่า
ประมาณนั้นนะครับ
นะฮะ เอออ่ะนะครับก็จริงแล้วคือเรื่องทั้งหมดแหละมันไม่มีอะไรเลยนะผมสามารถจับต้นชนปลายได้ถูกแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องที่เราไม่เห็นนะครับแล้วก็ไปฟังน้องเล่ามาอาจจะเล่าแล้วสับสนนิดนึงไม่เป็นไรนะครับคือเข้าใจแหละว่าคนเรามีวิธีการพูดวิธีการเล่า
ครับ เล่นด้วยครับ
ไม่เหมือนกัน
ครับ
โอ้ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
มันจะเป็นทางมันจะเป็นคู่ขนานนะครับพี่แจ๊ค
มันจะเป็นทางคู่ขนานกันเข้าใจเข้าใจนะครับคือน้องเขาไปเจออีกมิติหนึ่งเหมือนกับ
ใช่
คนที่ เอาเป็นประมาณว่าเหมือนคนตายไปพักหนึ่งอะ ถ้าเราพูดกันอย่างนั้นอะแล้วก็เหมือนไปท่องโลกยมบงยมบาลมาอันนี้คือยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งที่มีคนเข้ามาเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม ครับ
เหมือนบางคนนอนหลับอยู่แล้วเหมือนจิตตัวเองยังไปต่อข้างหน้ายังไปเห็นนู่นเห็นนี่อะไรเงี้ยแล้วกลับมาเข้าร่างตัวเองอะไรประมาณนี้เนาะ
ครับผม
โอเคนะครับได้ครับคุณอ้อมนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
ครับผมเรื่องพี่แจ๊คครับผม
จ๋า
ขอต่ออีกนิดได้ไหมอ่ะแบบคงไม่นะเป็นเรื่องสั้นๆเอง
เรื่อง
นิด
เรื่องเกี่ยวกับอันนี้ป่ะ
ๆไม่ครับไม่เกี่ยว
เอาไม่เกี่ยวเหรอ
แต่ว่าอันนิดนึงได้ไหมอ่ะ
โอเคได้ไม่มีปัญหาแต่เวลาเล่าเนี่ยอยากให้
ประมาณ เอา2 นาที
เขาเรียกว่าลองทบทวนเรื่องดีๆนะครับค่อยๆเล่า
ครับผม
นะ โอเคมาเป็นยังไง
อ่า ครับ คือผมเนี่ยเป็น ผมเนี่ยเป็นเด็กเขื่อนนะครับก็ คือพ่อแม่นี่ทำงานชลประทานนะฮะ
เด็กเขื่อนอือฮึ
แล้ว ครับผมแล้วทีเนี้ย ผมก็จะมีแบบกิจกรรมแบบไปตกปลาบ้างไปยิงปลาบ้างดำน้ำยิงปลาอย่างเงี้ย
ครับ จ้ะ
แล้ว ผมก็ช่วงผมจะออกไปเช้ามืดหน่อยวันนั้นผมก็ไปคนเดียวไง
ครับ
แล้วก็ พี่แจ็คนึกภาพออกมาตรงสันเขื่อนนะครับสันเขื่อนที่เป็นมีถนนด้วยฮะ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็จะมีปากปล่องระบายน้ำเวลาน้ำล้นจากเขื่อนเนี้ย
ครับ
น้ำก็จะไหลลง
อืม
แล้วแต่วันนั้นน่ะน้ำไม่เยอะ แล้วทีเนี้ยผมก็ มุดน้ำมาใช้ปืนยิงปลาเป็นหนังยางหนังสติ๊กนะฮะ
อ่าอ่าฮะอ่าฮะเคยเห็นเคยใช้
แล้วก็ใช้ห่วงยาง
อืม
ใช้เชือกผูกกับตัวไป
ครับ
แล้วก็ดำน้ำลงไปผมก็จะดำน้ำครั้งนึงได้ประมาณ
อืม
ก็พอได้อยู่ครับ
อืมอืม
ไอ้ครั้งแรกก็ยิงปลาก็ไม่โดนหรอกพอแต่ดำลงไปอีกอ่ะ
ครับ
ดำลงไปลงไปเอ๊ะแต่มัน จะตามปลาตัวนะครับซึ่งปลาก็เป็นปลานิลตัวใหญ่ๆดำลงไปปุ๊บ
อืม
เอ๊ะอะไรมองไปเอ๊ะทำไมอะไรขาวๆพอมองไปปุ๊บเอ้าไม่ใช่แล้ว
อ่า
คือมีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ในน้ำครับ
หืม ยืนอยู่ในน้ำเลยเหรอ
ครับผม
อ่า
แล้วก็หันมามองผม
ผู้ชายลักษณะยังไง
ได้ไหม ผู้ชายลักษณะแบบ หนังแก้มเขาจะยุ่ยๆเลยฮะขาวซีดๆ
อ่า อ่าอ่า
ใส่เสื้อแดงกางเกงดำ
เสื้อแดงกางเกงดำหน้ายุ่ยยุ่ยหน่อยยืนอยู่ในน้ำอืม
แล้วก็ ใช่ครับ
อืม
แล้วก็มองมาทางผมซึ่งผมเนี่ยกำลังดำน้ำลงมา
อืมอืม
แล้วเขาก็มองผมมองพอมองเลยผมก็ใส่หน้ากากแว่นอันหนึ่งอะฮะ
อืม อืม
ซึ่งมันก็ จะมีไอบ้างอะไรมั้งครับแบบ
ครับ
ก็ชัดมั่งก็ ไม่ชัดมั่งแต่ว่ามันก็ช่วยได้อยู่เวลามอง
อืม
พอผมเจอนะผมก็ รีบตะกายขึ้นเลยผมไม่เอาแล้ว
อืม
ผมก็ขึ้นมาที่ห่วงยางปุ๊บผมก็ขึ้นฝั่งเลยรีบขึ้นฝั่งเลยไม่เอาอะไร
ครับ อืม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 
ครับก็งั้นจบประมาณนี้ครับเรื่อง
โอ้ก็เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไรอาจจะเป็นเหมือนกับผีพรายอย่างนั้นป่ะ
อืมผมก็ไม่แน่ใจนะครับ
เฮ้ยแต่ดำปลาเรื่องอะไรพวกนี้เขาเรียกว่าไปดำปลา คือถ้าเป็นตามต่างจังหวัดทุ่งนาอะไรอย่างนี้เนี่ยเอ้ยเจอเหตุการณ์ลักษณะอย่างเงี้ยคล้ายๆกันมาตอนนั้นไปประมาณสักกี่โมง
ใช่ครับ ยิงปลา ผมไปก็ผมจะออกไปเช้าเหนือช่วงไม่
ไม่ตอนที่เจอประมาณสักกี่โมง
น่าจะประมาณ7-8 โมงได้ครับเพราะผมจะขึ้นนะครับผม
7-8 โมงเช้า โอ้
เพราะผมจะออกไปเช้ามืดหน่อย6 โมงเงี้ยฮะ
ครับครับ
ตี 5 6 โมงเงี้ย
ครับ
ครับ
เออเออเออนะเรื่องที่มันเกิดขึ้นในน้ำแล้วก็ยิ่งตรงเป็นบริเวณเขื่อนหรือไม่ก็จะเป็นสระเป็นบ่ออะไรพวกนี้ตามต่างจังหวัดตามทุ่งนาฮะ
ครับ
เออน่ากลัวนะคือเราไม่รู้หรอกว่าตรงนั้นมันเคยมีใครตกไปเสียชีวิตหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
น่ากลัวครับ แต่ ฮะ
ใช่ไหม
ถ้าผมพูดแบบยาวๆสักนิดนึงมันจะขนลุกกว่านี้แต่นี่คือเวลาจำกัดผมก็เลย
เออ ไม่เป็นไรเอาแม่อันนี้เขาเรียกว่าเล่าแบบเข้าใจ นะถามว่า
ครับ
ผมนึกภาพออกว่าสมัยก่อนผมอยู่จันทร์เนี่ยผมก็ไปดำปลาอย่างนี้แหละมีแว่นปลาหนึ่งแล้วก็ไอ้ปืนที่เป็นด้ามไม้แล้วก็ที่เป็นฉมวกแล้วก็ผูกกับหนังกระติกมันมีลูกติดกับลูกปล่อยถ้าลูกปล่อยเนี่ยอันตราย
ใช่ ใช่ครับ ครับ
มันต้องเป็นแบบลูกติด
ของ ผมจะเป็นเงี้ยงเป็นแหลมๆหน่อย
นั่นแหละลูกติดคือยิงไปแล้วเนี่ยมันแค่พุ่งออกไปแล้วมันก็ยังอยู่ที่ตัวปืน แต่ถ้าเป็นลูกปล่อยเนี่ยคือมันจะเป็นเหล็กแหลมนะพอยิงไปปุ๊บเนี่ยเหล็กมันก็หลุดออกจากตัวปืนไปแล้วพุ่งไปหาปลาเลยอย่างเงี้ยอันตราย
ใช่ ใช่ครับ นั่นแหละครับผมใช้นั่นแหละครับ
เออ โอ้ยโอ้โอ้
แล้วก็ ใช้เชือกดึงใช้เชือกดึงปลามาถ้าเราโดนยิงโดนปลาแล้วใช้เชือกดึงปลามา
ครับ อืมอืม
ครับ
นะถ้าไปดำกันหลายๆคนอย่างนั้นน่ะน่ากลัวครับคือมีเพื่อนผมมันก็ไปดำกันอย่างนี้แหละใช้ลูกปล่อยยิงมันเป็นเหล็กก้านเหล็กนะคุณผู้ฟังฮะยิงไปปุ๊บเนี่ยมันเห็นเป็นปลามันก็เลยซัดเลยป้ง เหล็กมันก็พุ่งไปปุ๊บนี่ฮะฝ่าเท้าเรียบร้อยปลา เออ
ช้อนกลับเหรอครับ
ไม่ย้อนกลับเพราะมันพุ่งไปแทงฝ่าเท้าเขาอะสิ
โอ้นั่นแทงฝ่าเท้ายังแทงฝ่าเท้ายังดีเนาะ
<laughs> มันเป็นลูกปล่อยมันเป็นลูกปล่อย เออเออฮะ
ครับผม
นะได้ครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณอ้อมนะ
ครับผมครับ
โอเคขอบคุณมากๆคุณอ้อม
เดี๋ยวมีเรื่องที่ไต้หวันเลยครับเพราะผมเพิ่งกลับมาจากไต้หวัน
ได
เดี๋ยว้
เดี๋ยวโอกาสหน้ามาคุยกัน
เล่าให้ฟัง ครับผม
นะโอเคขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม